สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน135ตอน10ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลยณจุดนี้ใบหน้าของจงหลี่อูกลายเป็นสีหน้าอัปลักษณ์ยิ่งขึ้นแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีโต้หลัวขั้นสุดยอดในสถาบันชเรกแล้วแต่ศาสนจักรวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่เคยหวั่นไหวต่อสถาบันชเรกเลยถึงแม้ว่าคริสตจักรวิญญาณบริสุทธิ์จะกลายเป็นกำลังสำคัญที่ต้องจับตามองและมีโต้ลั่วระดับสูงถึง2ตน แต่พวกเขาก็ไม่มีแผนที่จะโจมตีสถาบันชเรกโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่นานมานี้สถาบันชเรกได้เอาชนะป่าใหญ่สตาโตซึ่งทำให้สถาบันแห่งแรกในทวีปนี้โด่งดังอีกครั้งแม้ว่าศาสนจักรวินบริสุทธิ์จะไม่ทราบสถานการณ์ที่ชัดเจนในขณะนั้นแต่ป่าใหญ่สตาโตก็ถือเป็นป่าอสูรวิญญาณอันดับหนึ่งของโลกสัตว์ร้าย5ตัวจาก10ตัวอยู่ในสตาโตรวมถึงจักรพรรดิตี้เทียนเทพอสูรด้วยถึงกระนั้นพวกมันก็ยังไม่สามารถโค่นเมืองเชคได้ความแข็งแกร่งของเมืองเชคนั้นช่างน่าเหลือเชื่อในแผนการของคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่พวกเขาจะจัดการกับสถาบันชเรกแต่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะพึ่งพาความแข็งแกร่งของคริสตจักรของตนเองเพียงอย่างเดียวเพื่อต่อสู้กับเชคพวกเขาต้องการพึ่งพาอำนาจของจักรวรรดิสุริยันจันทรา ไม่ว่าสถาบันชเรกจะแข็งแกร่งเพียงใดสถาบันก็ยังคงเป็นสถาบันที่มุ่งเน้นปรมาจารย์ด้านวิญญาณ และแนวคิดนี้ก็ยังรากลึกมาเป็นเวลานานแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าพวกเขาได้ลงทุนอย่างมากในแผนกนำทางวิญญาณในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่จงหลี่อูกลับเยาะเย้ยเรื่องนี้ช่องว่างในระดับของอุตสาหกรรมนำทางวิญญาณอาจถูกเติมเต็มด้วยความพยายามชั่วคราวหรือไม่ไม่ว่าเชคซิตี้จะแข็งแกร่งเพียงใดเมื่อฉันนำกองกำลังนำทางวิญญาณจำนวนมากของจักรวรรดิสุริยันจันทราเข้าโจมตีแบบเข้มข้นและมอบกระสุนนำทางวิญญาณชนิดคงที่ระดับ 9 ให้กับพวกเขาอีก 2-3 นัดเรามาดูกันว่าพวกเขาจะยังเย่อหยิ่งได้แค่ไหนอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้จงหลี่อูรู้สึกหดหู่เล็กน้อยก็คือโต้หลัวเย่ซีสุยและจักรพรรดิมังกรโต้หลัวหลงเซียวเหยาต่างกล่าวว่าพวกเขาไม่สนใจสถานที่อื่นแต่จะไม่โจมตีสำนักเชคโดยตรง หากปราศจากการสนับสนุนจากโต้หลัวสุดขั้วทั้งสองนี้นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จงหลี่อูยังไม่วางแผนรับมือกับสำนักเชคเมื่อพวกเขาอยู่ที่นี่ให้พวกเขามาเถิดจอมพลหลินไห่จงหลี่อูหันไปหาหลินไห่หลินไห่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและกล่าวอย่างเคารพว่าโปรดให้คำแนะนำแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านจักรพรรดิจงหลี่อูกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าในช่วงเวลานี้ท่านจำเป็นต้องให้คนของท่านเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณต่างๆและเพิ่มระดับการตรวจจับหากพบสิ่งใดท่านต้องแจ้งให้ข้าทราบทันทีข้าอยากรู้ว่าหยานเซาเจ๋อวางแผนจะทำอะไรด้วยการมาที่นี่ด้วยตนเองในครั้งนี้ ใช่หลินไห่ตอบตกลงอย่างเคารพจงหลี่หันไปหาหนานกงหวานแล้วกล่าวว่าหนานกงหน้ากากพวกเจ้าทุกคนลงไปพักผ่อนเถอะครั้งนี้พวกเจ้าทำได้ดีมากและได้รับข้อมูลสำคัญอย่างไรก็ตามครั้งหน้าอย่าประมาทในการไล่ล่าศัตรูวิทยาลัยเช็คเต็มไปด้วยกลอุบายและถ้าพวกเขาวางกับดักมันจะเป็นปัญหาใหญ่พวกเจ้าทุกคนคือกระดูกสันหลังของนิกายของเราและผู้นำคนนี้ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านอาจารย์หนานกงหวานและโต้หลัวหน้ากากโค้งคำนับพร้อมกันจงหลี่อูโบกมือและพูดว่าโอเคพวกเจ้าลงไปได้แล้วใช่หนานกงหวานและโต้หลัวหน้ากากหันหลังกลับและเดินออกไปทันทีที่พวกเขามาถึงทางเข้าเต็นท์ของนายพลจงหลี่อูก็ตะโกนออกมาทันทีว่ารอสักครู่หนานกงหวานและโต้หลัวผู้สวมหน้ากากต่างหยุดชะงักร่างกายของโต้หลัวผู้สวมหน้ากากแข็งทื่อขึ้นเล็กน้อยแต่ก็เล็กน้อยมากและไม่เด่นชัดนักจงหลี่อูกล่าวว่าหน้ากากเจ้าไม่ได้มีความก้าวหน้าใดๆมานานแล้วอย่าคิดแต่จะเล่นกับผู้หญิงจงตั้งใจฝึกฝนให้หนักเข้าไว้แม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าจะไม่แข็งแกร่งนักแต่มันก็พิเศษมากหากเจ้าสามารถฝึกฝนถึงระดับสุดยอดโตหลัวในอนาคตมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนิกายของเราท่านอาจารย์ท่านก็รู้ว่าหนอนเวทมนต์ของข้าฝึกฝนยากเกินไป ไม่ใช่ว่าข้าไม่ขยันขันแข็งแต่หลังจากเข้าสู่ระดับโตลั่วผู้มีอำนาจแล้วหนอนเวทมนต์ของข้าก็ไม่มีผลในการกลืนกินวิญญาณคนธรรมดาเลยเว้นเสียแต่ว่าพวกมันจะกลืนกินวิญญาณระดับโตหลัวผู้มีอำนาจมิฉะนั้นเมื่อสงครามปะทุขึ้นในภายหลังโปรดจัดสรรทรัพยากรให้ข้าบ้างโตลั่วผู้สวมหน้ากากกล่าวพร้อมรอยยิ้มจงหลีอูขมวดคิ้วพลางกล่าวว่าอย่าได้หยาบคายนักเลยวิญญาณโต้หลัวผู้สูงศักดิ์ยังคงมีประโยชน์ต่อนิกายของเรามากต่อให้เจ้ากินมันด้วยหนอนเวทมนต์เจ้าก็ไม่สามารถพัฒนาได้ด้วยการกลืนกินแค่1หรือ2ชิ้นมันสิ้นเปลืองสิ้นดีถึงแม้เราจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเจ้าไม่ควรคิดจะหาทางลัดเสมอไปเจ้าพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝนอย่างหนักดูอย่างหนานกงสิเขาเลเวล 93 แล้วพอเขาถึงเลเวล 94 ทรัพยากรของนิกายเราจะหันไปหาเขาเพื่อช่วยให้เขาพัฒนาเป็นโต้หลัวผู้สูงศักดิ์โดยเร็วที่สุดตอนนี้เจ้าทำได้แค่อันดับท้ายๆในบรรดาผู้อาวุโสเท่านั้น ใช่แล้วฉันจะทำงานหนักเมื่อฉันกลับมาดูลูโอผู้สวมหน้ากากพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยไปจงหลีอูโบกมืออีกครั้ง และโต้หลัวผู้สวมหน้ากากก็เดินออกมาพร้อมกับหนานกงหวานราวกับว่าเขาได้รับการอภัยแล้วนอกเต็นท์ของแม่ทัพหนานกงหวานและโต้หลัวหน้ากากมองหน้ากันดวงตาอันชั่วร้ายของโต้หลัวหน้ากากกลับกลายเป็นชัดเจนขึ้นทันที เขาพยักหน้าอย่างอ่อนโยนจากนั้นหนานกงหวานก็พาเขาไปทางซ้ายเต็นท์ของพวกเขาอยู่ติดกันไม่ไกลนักทางด้านซ้ายโต้หลัวที่สวมหน้ากากตัวจริงได้ตายไปนานแล้วโดยฝีมือของเท่าซ่งดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือฮูโอยูฮาวที่ปลอมตัวมาเมื่อจู่ๆจงหลี่อูเรียกเขาฮั่วอวีเฮาก็เกิดอาการประหม่าขึ้นมาเขารู้ดีว่าหากเปิดเผยตัวตนในใจกลางค่ายทหารแม้จะมีเทพอสูรเกล็ดกลับปกป้องอยู่ก็ตามก็คงยากยิ่งนักที่จะหลบหนีจากปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับโต้หลัวอย่างผู้นำลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โชคดีที่ระหว่างทางกลับเขาได้ถามหนานกงหวานอย่างละเอียดเกี่ยวกับมิสโต้หลัวซึ่งเป็นวิธีที่เขาจัดการหลบหนีไปได้หนานกงหวานพาฮูวีเฮาไปที่ด้านนอกเต็นท์ของหน้ากากโต้หลัวก่อนที่เขาจะยิ้มอย่างขมขื่นและใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อถ่ายทอดเสียงของเขาเมื่อไหร่เจ้าจะยกเลิกคำสั่งห้ามข้าฮูวีเฮากล่าวอย่างใจเย็นว่าเมื่อเราทำภารกิจนี้สำเร็จเราจะยกเลิกการแบนให้เจ้าแน่นอน เราคือสถาบันชเรกไม่ใช่คริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้าและคำพูดของเราจะมีความหมายตราบใดที่เจ้าร่วมมือกับเรา เราจะไม่เพียงแต่ไม่ทำร้ายเจ้าแต่ยังช่วยปกปิดเจ้าด้วยหลังจากภารกิจนี้สำเร็จเจ้าจะได้รับอิสรภาพและเป็นผู้อาวุโสของคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้าต่อไปแน่นอนว่าสิ่งที่เจ้าวางแผนจะทำในอนาคตเป็นเรื่องของเจ้าแต่หากเจ้าทำร้ายผู้อื่นอีกไม่ช้าก็เร็วเจ้าก็จะตกไปอยู่ในมือของเราอีกครั้งหนานกงหวานพยักหน้ายิ้มแห้งๆชี้ไปที่เต็นท์ของฮูวีเฮาแล้วหันหน้าหนีเขาไม่ไว้ใจฮัววีเฮาแน่นอนแต่การไม่ไว้ใจฮัววีเฮาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ไว้ใจสถาบันชเรกสถาบันชเรกมีชื่อเสียงที่ดีในแผ่นดินใหญ่เหยียนเซาเจ๋อและซ่งเหลาสัญญากับเขาว่าตราบใดที่เขาช่วยให้พวกเขาทำภารกิจนี้สำเร็จเขาก็จะเป็นอิสระข้อจำกัดในร่างของหนานกงหวานในเวลานี้ถูกปลูกฝังโดยฮัววีเฮาด้วยเวทมนต์อันเดช หลังจากที่เหยียนเซาเจ๋อเกือบจะดูดพลังวิญญาณของเขาไปจนหมดอันที่จริงข้อจำกัดนี้ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่หนานกงหวานจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากหากถูกแตะต้องเพียงเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วระดับการฝึกฝนของฮูวีเฮายังตามหลังเขาอยู่มาก และข้อจำกัดนี้คงอยู่ได้เพียง3วันเท่านั้นแน่นอนว่าหนานกงหวานไม่รู้เรื่องนี้เขารู้เพียงว่าหากเขาพยายามแตะข้อจำกัดในทะเลวิญญาณเขาจะต้องเจ็บปวดทรมานอย่างแน่นอนฮูวีเฮาก้มลงและเดินเข้าไปในเต็นท์เหล่าวิญญาณชั่วร้ายแห่งโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการปฏิบัติอย่างดีในค่ายทหารพื้นที่ของเต็นท์นี้ก็กว้างขวางมากเช่นกันแต่เมื่อเขาเข้าไปข้างในใบหน้าของฮูวีเฮาก็เปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดทันทีเต็นท์ของหน้ากากโตลู่มีกลิ่นฉุนชัดเจนกลิ่นนั้นยังมีกลิ่นอายอันชั่วร้ายแฝงอยู่ด้วย ท่านกลับมาแล้วเสียงอันนุ่มนวลดังขึ้นเด็กสาวสองคนในชุดบางเบาเดินเข้ามาทักทายเขาทันทีดวงตาของพวกเธอเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกสดชื่นในฤดูใบไม้ผลิลมหายใจของพวกเธออบอวลไปด้วยกลิ่นฉุนของยาปลุกอารมณ์ทางเพศเห็นได้ชัดว่าพวกเธอกำลังหมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดสาวทั้งสองสวยมากแต่ดวงตาของพวกเธอกลับว่างเปล่าเหมือนกับว่าพวกเธอสูญเสียจิตวิญญาณไปฮัววีเฮาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำอยู่ห่างๆฉันไว้ใส่เสื้อผ้าแล้วออกไปซะฉันไม่ต้องการบริการจากคุณอีกแล้วเด็กสาวทั้งสองตกตะลึงแต่เมื่อรู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่ปล่อยออกมาอย่างกระทันหันจากฮัววีเฮาพวกเธอจึงไม่กล้าพูดอะไรอีกและรีบสวมเสื้อผ้าแล้วออกไปพอพวกเขาออกไปกลิ่นในเต็นท์ก็สดชื่นขึ้นทันทีฮัววีเฮาเปิดม่านเต็นท์หลายบานปล่อยกลิ่นออกมาแม้จะสัมผัสเพียงครู่เดียวแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าสารกระตุ้นความใคร่ถูกปล่อยออกมาจากร่างของหญิงสาวทั้งสองกล่าวอีกนัยหนึ่งคือหญิงสาวทั้งสองถูกเปลี่ยนรูปด้วยยาเสพติดเป็นเรื่องน่าตกใจอย่างยิ่งที่ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นอันตรายต่อผู้คนมากขนาดนี้เขาไม่ได้ใช้การตรวจจับทางจิตเพื่อสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบที่นี่เป็นค่ายทหารและผู้คนจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งหมดอาศัยอยู่ในพื้นที่แกนกลางการป้องกันในสถานที่แบบนี้ย่อมเข้มงวดที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อมีสิ่งกีดขวางทางจิตใจหรือตรวจพบภายในระยะการรับรู้ของบุคคลที่แข็งแกร่งเช่นผู้นำโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะถูกค้นพบทันทีดังนั้นหลังจากฮั่วอวีเฮ่าเปิดหน้าต่างเขาเพียงมองออกไปนอกหน้าต่างสองสามบานเพื่อสัมผัสบรรยากาศโดยรอบอย่างคร่าวๆเมื่ออากาศในเต็นท์หมุนเวียนเล็กน้อยเขาก็รีบปิดหน้าต่างทันทีภายในเต็นท์ค่อนข้างหรูหรามีเสื่อหนังสัตว์นานาปูพื้นมีเตียงใหญ่ตรงกลางเต็นท์มีโต๊ะและโซฟาอยู่ด้านหน้าและมีสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันมากมายหลังจากไล่เด็กสาวสองคนออกไปแล้วฮั่วอวีเฮ่าก็ไม่ได้กังวลเลยว่าคนจากโบสถ์วิญญาณบริสุทธิ์จะสงสัยอะไรจงหลี่หูเพิ่งบอกเขาว่าอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงเขาก็แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นหลังจากม่านถูกดึงขึ้นเต็นท์ทั้งหมดก็เงียบลงและแสงก็เริ่มสลัวลงเหลือเพียงโคมไฟนำทางวิญญาณไม่กี่ดวงที่เปิดอยู่ซึ่งไม่สว่างมากนักโดยทั่วไปแล้วปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายไม่ชอบสภาพแวดล้อมที่สว่างและความมืดแบบนี้จะทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้นฮั่วอวีเฮ่าไม่ได้เข้านอนเขาคิดว่าที่นั่นสกปรกเกินไปเพราะเคยเป็นบ้านของโตลั่วหน้ากากและผู้หญิงนับไม่ถ้วนเขาดึงเก้าอี้มานั่งขัดสมาธิแล้วค่อยๆปลดปล่อยพลังจิตออกมาการตรวจจับทางจิตถูกเปิดใช้งานแล้วแต่จำกัดอยู่แค่ภายในเต็นท์เท่านั้นทุกมุมเล็กๆอยู่ภายในระยะการตรวจจับทางจิตของเขาเขาต้องแน่ใจว่าไม่มีปัญหาใดๆกับสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่ก่อนจึงจะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้ไม่กี่นาทีต่อมา ฮั่วอวีเฮ่าก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งและพยักหน้าท้ายที่สุดแล้วที่นี่ก็เป็นที่อยู่ของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายและไม่มีมาตรการเฝ้าระวังใดๆอยู่ในเต็นท์นี้และไม่มีผู้นำทางวิญญาณคอยตรวจจับใดๆที่จะมาคุ้มกันเต็นท์ของเขาทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามแผนของฮั่วอวีเฮ่าเขาปิดกั้นเต็นท์ด้วยกำแพงพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งราวกับเกราะเหล็กไม่มีใครจากโลกภายนอกสามารถตรวจจับหรือสอดแนมเข้ามาได้เลยแม้แต่ผู้ใช้พลังจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์ก็จะถูกจับได้ทันทีหากลองล่วงล้ำเข้ามาเมื่อแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วเขาก็เริ่มเปล่งเสียงสวดคาถาเบาๆเสียงแผ่วราวกับลมหายใจที่แทบไม่ได้ยินคาถาที่เปิดทางสู่โลกอีกใบที่ซ่อนอยู่ในมิติแห่งความตายเขาไม่ได้ประมาทแม้แต่น้อยโต้หลัวหน้ากากที่เขาเลียนแบบนั้นมีพลังจิตวิญญาณเช่นกันและถ้าไม่สามารถปลอมตัวได้สมบูรณ์แบบการลอบเข้ามาในใจกลางของศัตรูก็ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายเมื่อพลังแห่งคาถาถูกปล่อยออกไปความว่างเปล่าก็เริ่มบิดเบี้ยววงแสงที่บิดเบี้ยวไปมาเหมือนเงาสะท้อนในน้ำจากนั้นประตูสีดำสนิทก็เปิดออกเงียบๆเบื้องหน้าเขาฮั่วอวีเฮ่าก้าวเข้าสู่ประตูและทิ้งโลกแห่งความเป็นจริงไว้เบื้องหลังและมาถึงอีกดินแดนหนึ่งดินแดนแห่งความตายที่นี่คือจุดรวมพลลับของเหล่าผู้ติดตามเขาซ่งเหลาหยานเซาเจ๋อและสมาชิกนิกายถังที่ไว้ใจได้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ